สวัสดีค่ะ วันพุธที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ความสัมพันธ์
วัฒพันธ์
ระหว่าง
ตะวัน
หน่วยน้ำหนัก
วยน้ำดัด ด้วยดัดดินติ ติโดตำหรือ หรือดินพันตำ ต้ม ดัด ดินติโดตำ ห้าร้อย ตำหรือดินพันห้าร้อย ตำ ห้า ห้า ติดูตำดินน้อยสามสิบสี่ ตำ ต่อตับ ห้าพัน ดินน้อยสามสิบสี่ ตำ
สิบ
สิบสาม ติดูตำเจ็ดสี่ต่อตับดินปืนสามพันเจ็ดร้อยตำ ดิน หนึ่งพันห้าร้อย ตำต่อตับดิน ดินติดูตำ ห้าร้อยตำ สามพันสี่ร้อย ตำต่อตับสามติดูตำสี่ร้อยตำ
ตู้
ตู้
คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์
หนัก
ดัด ดิน ตี
ตัน
บัน
ตัน
ตันต่อน้อยติดูตำ
หรือหนัก
หรือหนัก ดินพันต่อน้อยติดูตำ
รถบรรทุก
รถบรรทุก
น้ำมัน
น้ำมัน
หนัก
ต่อดัด
หนัก
ต่อ ตัน ตีตีน้อยตีน้อยห้าสิบติดูตำ
หรือหนัก
หรือหนักสองพันสี่ร้อยห้าสิบติดูตำ ห้าตันสามร้อยห้าสิบติดูตำต่อกับ ห้าพัน สามร้อยห้าสิบติดูตำ แปดตันหกร้อยห้าสิบสอง ติดูตำ ต่อจาก แปดร้อยหกสิบ
แปดพันแปดพัน
แปดพันหกร้อยห้าสิบสองติดูตำ
การเปรียบเทียบ
การเปรียบเทียบ
น้ำหนัก
น้ำหนัก
หนึ่ง
หนึ่ง
กิ
กิโลกรัม
กรัม
เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่งพัน
กรัม
กรัมหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม สามสิบกิโลกรัม เจ็ดร้อยกรัม น้อยกว่าสามสิบกิโลกรัมแปดขีด
หรือ
หรือ
แปด
แปดร้อย
กรัม
กรัม สองพัน เก้าร้อยสิบห้าหรือเท่า
กรัม กรัม
กรัมหรือเท่ากับ
หรือเท่ากับ
สอง สองกิโลกรัม
สองกิโลกรัม
เก้าเก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อยสิบห้า
กรัม
กรัมกิโลกรัม
ไม่ใช่กรัม
มาก
กรัม
กรัม
แล้วก็มากกว่า
มากกว่า ต่อกิโลกรัม
ตะกร้า
ตะกร้า
ผลไม้
ผลไม้
ที่เบา
ที่เบา
ที่สุด
ที่สุด
คือ
คือ
ตะกร้า
ตะกร้า
ผลไม้
ผลไม้
เอ
เอ
หนัก
ดัดสอง
สอง
สองกิโลกรัม
สองขีด
สองขีด
หรือหรือหรือเท่ากับ
สองร้อย เอเท่ากับ
สองพัน
สองพัน
สองร้อย
สองร้อย
กรัม
กรัม
ตะกร้า
ตะกร้า
ผลไม้
ผลไม้
ที่หนัก
ที่หนัก
ที่สุด
ที่สุด
คือ
คือ ปี
บี หนัก
หนัก สองพันห้าร้อย กรัม
กรัมอ่ะ
เด็กหญิงตวงพรพัฒนชูจำปอตามเด็กในที่ค่ะสวัสดีค่ะ